3 หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วให้เราซับหน้าพอหมาดแล้วก็รีบลงตัวเซรั่มเลย จุดเด่นของ idealserum ของครูนะคะ ตัวนี้คือไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่มีส่วนผสมของอะไรเลย เพราะฉะนั้นใครที่แพ้ง่ายผิวบอบบางสามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็สามารถทารอบดวงตาทั่วหน้าได้ด้วยเซรั่มเวลาที่เราทาลงไปบนหน้าของเรานะคะ เขาจะไปแตกตัวแล้วก็ไปเป็นตะข่ายนะคะ ยึดหน้าทำให้หน้ายกกระชับเหมือนหน้าของครูนะ ใครๆก็ชอบถามว่าหน้าของครูไปฉีดโบมาหรือเปล่า แต่จะบอกเลยว่าหน้าอันนี้ก็คือหน้าธรรมชาติ แล้วก็นี่ก็คือหน้าจริงๆเลยที่ครูไม่ได้ผ่านการศัลยกรรมหรือไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใช้ตัวนี้ล้วนๆแล้วก็ใครที่แบบว่าผิวอักเสบหรือหน้าแดงจากการโดนแสงหรือรวมถึง คนที่หน้าติดสารแล้วหน้าเบิร์นนะคะ สามารถที่จะพอกตัวนี้ไว้ได้ด้วยอ่ะคราวนี้เรารู้ประสิทธิภาพแล้วนะคะ ก็มาดูวิธีการทากันเลย หลังจากที่คุณซับหน้าหมาดนะคะ จุดที่1ที่คุณต้องรีบลงแล้วก็คือรอบดวงตาของเรา และหลังจากนั้นนะคะ ก็ทาทั่วหน้าเลยก็ตำแหน่งที่ 1 2 3 4นะคะ แล้วก็ 5 และหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณเกลี่ยนะคะ ที่ดวงตาของคุณนะคะ ให้คุณเกลี่ยวนเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วที่หน้าผากของคุณก็ให้คุณวนเกลี่ยเข้ามาแบบนี้นะคะ วนเกลี่ยเข้ามาแบบนี้ ซึ่งจะต่างกับการล้างหน้าเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณตบเบาๆ คุณตบเบาๆ ให้ตัวเซรั่ม ลงไปที่ผิวของคุณ และหลังจากนั้นให้คุณนวดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เซรั่มน่ะแห้งง่าย แล้วก็ถ้าใครนะคะที่แบบทาลงไปแล้วแห้งปุ๊บหายเลยแห้งเร็วมากนั่นหมายความว่าโครงสร้างใต้ผิวของคุณ ผิวคุณแห้งมากนะเหมือน ถ้าพูดถึงดินก็เหมือนแบบแตกระแหงเลยให้คุณสามารถที่จะทาซ้ำได้ เพื่อที่จะได้ฟื้นฟูได้อย่างเร่งด่วนแค่นี้นะหน้าของคุณก็ดีแล้วนะคะที่หน้าเหี่ยวๆเนี่ยใช้ idealserum นะคะ3 วันรู้เรื่องหน้า เต่งตึงเด้งขึ้นทันที มาดูขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 กันเลย